สวัสดีค่ะ อ้อมค่ะ Family VDW ค่ะ วันนี้อ้อมจะมาอัดคลิป จริงๆ อ้อมไม่ค่อยชอบกล้องนะ ไม่ค่อยชอบเข้ากล้องค่ะ เป็นคนที่อายมากเลย ไม่ค่อยจะคุ้นชินกับกล้องเท่าไหร่ วันนี้อ้อมจะมาอัดคลิปให้ดูว่าการใช้ชีวิตของเราที่นี่เป็นยังไงบ้าง อ้อมเป็นแม่บ้านประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่โดยการทำงานประจำแล้วก็สามีเองก็ทำงานประจำค่ะ ส่วนลูกชายเนี่ยอายุ เจ็ดสิบแปด แล้วเขาก็จะไม่ไปไหนมาไหนกับเราแล้ว ส่วนมากก็จะเจอคลิปแบบว่าเราไปอะไรไปเที่ยวไปที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยกันสองคน คือลูกชายเขาจะไม่ตามเราแล้ว คลิปส่วนมากที่อ้อมทำเนี่ยจะเป็นคลิปแบบ ทำเป็น บันทึกค่ะ เก็บไว้เป็นความทรงจำแล้วก็แบ่งปันให้พ่อแม่ญาติพี่น้องที่ไทยได้ชมด้วย แต่มีหลายคนขอมาว่าขอเป็นคลิปแบบอัปเดตบ้างได้ไหม อยากจะรู้ว่าการใช้ชีวิตของเราที่ประเทศฮอลแลนด์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง อ้อมก็เลยจะพยายามอัปเดตให้ค่ะ อย่างวันนี้ก็เป็นวันหยุดเราว่าง เราก็จะไปซื้อต้นกล้าที่ ร้านที่เขาเป็น พวกชาวไร่ชาวสวนนะคะ เราอยู่ในชานเมืองเราไม่ได้อยู่ในตัวเมือง เราจะไปซื้อต้นกล้ามาไว้เพื่อจะปลูก เพราะว่าหน้าร้อนใกล้จะเข้ามาแล้วค่ะ อ้อมก็เลยจะพามาอัปเดตดูเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้อ้อมก็มาถึงบ้านแล้วค่ะ เอาต้นกล้าที่ซื้อไว้ มาไว้ในตู้ผักที่บ้านค่ะ วันนี้อ้อมได้พริกสเปนมาสองต้น ก็พริกชี้ฟ้าบ้านเราแล้วเนาะ เอาไว้ผัดใส่ผัดกะเพรา แล้วก็อันนี้เป็นปาปริก้าหวานค่ะ ได้มาสามต้นด้วย อันนี้เป็น sugar snap เอ่อ เดี๋ยวนะ ถั่วลันเตาหวาน ใช่ แล้วก็มีที่วัดอุณหภูมิไว้ในตู้ผักด้วยค่ะ ไว้ในบ้านผักค่ะ มีสลัด สลัดรวมก็จะมีสีม่วงกับสีเขียว ง่ายๆเลยค่ะ กล่องนี้นี่เห็นไหม มีอยู่หกต้น อ้อมจ่ายไปแค่หนึ่งยูโรห้าสิบเองค่ะ แล้วก็เลยไม่ต้องมาเพาะเอง อันนี้ก็คือมะเขือเทศ ซื้อมาก่อนสองต้น เพราะว่าอ้อมไม่แน่ใจว่ามันมะเขือเทศลูกใหญ่หรือลูกเล็ก แต่คิดว่าเป็นมะเขือเทศลูกใหญ่ มะเขือเทศใหญ่เราไม่อยากได้เยอะปีนี้ อ้อมปลูกปีที่แล้วมะเขือเทศเชอรี่ ลูกเล็กๆ อร่อยเยอะ ออกเยอะมากๆ ก็แค่นี้ละค่ะ เอามาเก็บไว้ในบ้านผัก อันนี้ก็คือบ้านผักของอ้อม ในนี้ก็จะมีผัก ที่เราก็เพาะไว้แล้ว แล้วก็กำลังขึ้นด้วย อันนี้เป็นคะน้าค่ะ อันนี้ก็คะน้า อ้อมต้องมาแยก ลงกระถาง ออกปลูก ส่วนอันนี้ผักมิสุนะ ชอบกินแบบว่าใส่ขนมปังค่ะ คุณสามี ทานแบบเป็นสลัด จริงๆแล้วนี่เก็บกินได้แล้วนะ อ้อมชอบเอาไปผัด เหมือนผัดผักบุ้งไฟแดงอะอร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้เริ่มขึ้นแล้ว อันนี้ก็เป็นคะน้าค่ะ ข้างนอกสองกระถางนั้นเป็นผักชีค่ะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ข้างนอกด้วย อันนี้เป็นแปลงปลูกผักใหม่ที่คุณสามี ยอมสละพื้นที่สนามหญ้านิดหน่อย ทำแปลงให้เพิ่ม ตรงนี้ก็เป็นที่ปลูกผักใหม่ค่ะ สามีทำให้ แต่ตอนนี้ร้านยัง ไปซื้อของไม่ได้ หาที่สั่งซื้อหินมา แต่งตรงนี้ไม่ได้ก็รอไปก่อน เตรียมไว้ปลูกผักปลูกพริกค่ะ มุมนี้เป็นบ้านผักหลังน้อยของอ้อม ก็ประมาณนี้ค่ะ สวน อ้อมชอบปลูกผัก แต่เพราะเราทำงานประจำเนาะ พื้นที่แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อ้อมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ